สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ PlayDooTV นะฮะเล่นอะไรก็ดูไปนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Cabal ทู Online อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นช่วงถามมาต่อไปนะครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ เกี่ยวกับระบบ เรื่องเรื่องของการ craft ของหรือว่า craft ไอเทมนะครับการสร้างไอเทมต่างๆนะฮะวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามในเรื่อง craft นี่แหละ ทั้งคลิปนี้เลยนะครับ ก็จะตอบคำถามเท่าที่ผมมีความรู้ถึงไหนผมก็จะตอบให้หมดเลยแล้วกันนะฮะในส่วนของเรื่อง craft เรื่องอะไรพวกนี้ฮะผมก็ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะชำนาญซะด้วยนะครับ ก็จะพยายามตอบให้ให้ให้ครบถ้วนหรือว่าให้เยอะที่สุดนะฮะ โอเคนะครับผมก็เรื่อง craft นะฮะ เรื่อง craft ของเนี่ยนะครับเราก็เราจะสามารถ เราสามารถที่จะสามารถมี quest หรือว่ามี quest มันจะมี quest ให้เราสามารถเรียนรู้หรือว่าเลือกสายทางเลือกที่เรียกว่าเราจะ craft สายไหนทางสายไหนเนี่ยประมาณเลเวลเลเวลสิบ น่าจะสิบนะสิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละไม่แน่ใจนะครับมันจะเป็น quest ขึ้นมานะครับ ก็มันจะเป็นให้เรา quest ให้เรามามาคุยกับ เอ็น พี ซี ทั้งสี่เลยนะครับผมก็ เอ็น พี ซี ทั้งสี่นี่คือในระในในระบบ craft เนี่ยนะฮะมันจะมีทั้งหมด craft ทั้งหมดสี่แบบนะครับผมก็คือ craft ชุดเกราะหนักนะครับเกราะเบาแล้วครับก็แล้วก็ชุดชุดที่เป็นพวกเสื้อผ้า ธรรมดาแล้วก็ชุดพวกยานะครับผมก็จะมีสี่แบบนะฮะ มันก็จะให้เราไปคุยกับ เอ็น พี ซี ทั้งสี่นี้เลยนะครับ นะแล้วก็เรามันจะให้เราเลือกอีกทีว่าเราจะเลือกสายไหนนะครับ ก็เกราะหนักนะครับผมสายแรกก็คือ เอ่อ craft หรือว่าผลิตพวกอาวุธชุดเกราะหนักนะฮะก็จะเป็นพวกสาย เหมาะกับพวกสาย Force Shielder นะครับหรือว่า Warrior นะครับก็จะเป็นพวกสายนี้นะครับที่จะสามารถ ที่จะ ผลิตสา สามารถที่ไงอ่ะ คือถ้าคุณเล่นสมมติคุณเล่น F Force Archer แต่ว่าคุณผลิตเกราะหนักเนี่ยก็ก็ได้เหมือนกันนะได้เหมือนกันแต่ว่าคุณจะใส่ชุดพวกนั้นใส่ชุดพวกนั้นไม่ได้เท่านั้นเท่านั้นเอง นะครับผมนะฮะ ก็ยังไงก็แนะนำว่าให้เรียนตรงสายดีกว่านะครับถ้าจะเรียน craft พวกสาย craft อาวุธ craft ชุดพวกเนี้ยนะฮะ ก็แนะนำว่าเรียนให้ตรงสายนะครับผมก็ถ้าสายเกราะหนักนะฮะก็จะเป็นพวก Warrior กับ Force Shielder นะครับผม แล้วก็เกราะเบาเกราะเบาก็จะเป็นพวกเอ่อ เอ่อ Force Blader นะครับผมแล้วก็ Force Archer นะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าที่มันจะไม่ใช่เกราะนะฮะผมไม่แน่ใจว่าเรียกมันเรียกเกราะอะไรนะครับอันนั้นก็จะเป็นในส่วนของ Wizard แล้วก็ Priest นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็เลยสุดท้ายเลยก็จะเป็นพวกยานะฮะสาย craft ยาครับ อะไรพวกเนี้ยครับกระเป๋าคราฟยาพวกเนี้ยครับ ก็ยาที่ craft ได้มันจะเป็นยาที่กดกดปุ๊บเลือดเด้งทันทีนะครับผมมันจะไม่แบบไม่ใช่เด้งเป็นวิวิวิละสองร้อยอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะมันจะเป็นขวดขวดที่กดปุ๊บเด้งเยอะๆเลยเด้งทีเดียวเป็นพันอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นแบบนั้นนะครับผมแล้วก็ craft กระเป๋า กระเป๋า อีพวกเนี้ยนะครับเนี่ยกระเป๋าแบบนี้แหละนะฮะ นะครับจะเป็นสายสายแบบนั้นนะครับ ก็มีสี่สายให้เลือกนะครับผมก็แนะนำก็ชอบแบบไหนก็เลือกแล้วกันนะฮะ นะครับ แล้ว แล้วเราจะคราฟอะไรยังไงล่ะ จะคราฟยังไงใช่ไหมก็ แน่นอนว่าการคราฟมันต้องมีวัตถุดิบในการคราฟใช่ไหมคีย์ลัดคีย์ลัดถ้าเราถ้าเราเลือกสายปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเนี่ยใช่ไหมมันจะให้มันจะมีคีย์ลัดอยู่โดยการกดตัว P นะครับตัว P บนคีย์บอร์ดนะมันจะขึ้นหน้านี้มาเลยนะครับ นะฮะมันจะขึ้น ด้านเมนูต่างๆนะครับผมที่เราเป็นไอเทมที่เราสามารถคราฟได้นะครับผมเนี่ยฮะก็จะมีตั้งแต่คราฟไอ้พวกหินพวกเนี้ยนะครับผม ไอ้หินพวกนี้หาได้จากไหนนะครับเนี่ยฮะ ก็เราสามารถหาได้โดยการเอาของนะครับผมของพวกเนี้ยเป็นพวกชุดหรือว่าอาวุธนะครับผมเนี่ยไปย่อยนะครับ เอาไปย่อยแล้วมันก็จะได้เป็นพวกเศษหินเศษศิลาพวกนี้มาสีต่างๆพวกนี้มานะครับเอามาเป็นวัตถุดิบในการคราฟนะฮะ หรือว่าเราจะหาซื้อตามร้านฝากขายก็ได้นะครับที่ว่าเอาไว้ประมูลของประมูลของที่เอามาขายกันนะครับ ก็อาจจะมีหลายราคานะฮะก็เลือกเลือกดีๆนะครับดวงดีก็ได้ราคาถูกนะฮะดวงไม่ดีก็อาจจะเห็นราคาแพงหน่อยบางชิ้นก็แพงบางชิ้นก็ถูกนะครับก็ก็ก็ตามตามเรทเนาะบางที บางอันหาง่ายก็ถูกบางอันก็หายากก็แพงชิบหายเลยนะครับ แล้วก็ส่วนพวกนี้นะครับก็ หาได้จากการ บางอันก็ซื้อได้นะครับบางอันก็ต้องเนี่ยมันจะเป็นถ้าเราคลิกที่ไอเทมที่เราอยากต้องการจะ craft เนี่ยมันจะ request มาเลยว่าให้ใช้อันนี้กี่อันอันนี้กี่อันนะครับ ไอ้พวกนี้บางอย่างก็หาซื้อได้บางอย่างก็ต้องหาต้อง ต้อง craft ต้องย่อยอะไรกันเอาเองนะครับผม อันนี้อันนี้ผมเลือกสายเกาะเบานะฮะเป็นพวกสายของ Force Archer กับ Force Blader นะครับก็จะสามารถ craft พวกอาวุธเนี่ยนะก็จะมีหลายตั้งแต่เลเวลแรกๆเลยนะอาวุธเลเวลสิบเอ็ดนะฮะ นะฮะก็จะมีหลายเลเวลให้เลือก craft นะครับผมก็จะใช้ วัตถุดิบแตกต่างกันไปนะฮะ นะก็จะมีอาวุธมีพวก ชุดต่างๆมีครบเซตเลยนะครับผมตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะฮะครบเซตเลยนะครับก็ ก็ใครที่อยากไม่อยากเสียตังค์นะครับก็เอาเอาของไปย่อยนะฮะแล้วก็เอามา craft เล่นๆเพื่อจะได้ของที่มันมี option ดีๆ นะครับ option ดีถูกใจแน่นอนนะฮะ เผื่อเอาไปขายได้ราคาดีด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะมีเลเวล เลเวลของการ craft ด้วยนะครับนะครับผมนะฮะ นะฮะก็ ยิ่ง craft ก็พยายาม craft craft บ่อยๆนะครับผมให้เลเวลมันเยอะๆให้เลเวลมัน up เร็วๆนะฮะเพื่อที่เราจะได้สามารถ craft อาวุธที่มีเกรดที่สูงขึ้นได้นะครับ นะฮะก็พยายาม up เนี่ยพยายาม craft ของบ่อยๆนะครับ ก็เลเวลอาจจะขึ้นยากนิดนึงนะครับผมนะฮะก็ ก็ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับในเรื่องของการ craft นะฮะ อ่าไอเรื่องย่อยใช่ไหมเรื่องเออเรื่องเอาของไปย่อยเยอะสำหรับคนบางคนยังไม่รู้นะฮะ เอาของไปย่อยตรงไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ใน map นี้มันไม่รู้จะมีหรือเปล่า Agent Shop อืม โอเค map map นี้ไม่มีนะครับ มันจะเป็น เอ็น พี ซี ที่ขายของพวกชุดพวกอาวุธพวกนี้ฮะแล้วก็จะมีเมนูย่อยด้วยนะครับมันจะเป็น เอ็น พี ซี ตัวเดียวกัน นะครับก็จะลองลองดูนะครับในเมืองแรกก็มีนะครับเมืองที่เราเกิดเมืองแรกเลยก็มีนะครับมันเดี๋ยวมันจะสอน มันจะสอนเรื่องของการย่อยของด้วยนะครับ เอ็น พี ซี ตัวนั้นเราไม่ต้องห่วงว่าเราจะย่อยย่อยของไม่เป็นนะฮะ มันจะมีตัวเกมเนี่ยมันสอนแน่นอนนะครับ โอเคเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องย่อยของก็เก็บเอาไว้ตอนเปิดจริงเนาะก็หลายคนก็ต้องได้เรียนอยู่แล้วนะฮะ ต่อไปเรื่องอะไรเนาะ อ๋อ อ่า ไอเรื่องเรา craft ใช่ไหม ไอไอหน้าต่าง craft เนี่ยเราเวลาเราต้องมาเวลาถ้าเราจะ craft เนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่ไม่ใช่สิทธิพิเศษหรือว่าอะไรเนี่ยนะครับต้องเวลาจะ craft ของเนี่ยเราต้องมาที่เมืองเมืองนี้เท่านั้นนะครับผมเมืองนี้ชื่อว่านี่นะฮะ คานาอิสแลนด์นะครับเมืองนี้เลยนะครับเป็นเมืองที่สำหรับ craft ของโดยเฉพาะนะครับไม่มี monster ให้ตีไม่มี quest อะไรให้ทำ นะครับมันจะเป็นเมืองที่เอาไว้ craft ของโดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับผม นะฮะ ก็ ก็ถ้าใคร ไม่มีสิทธิพิเศษ วี ไอ พี หรืออะไรเนี่ยนะครับถ้าเซิร์ฟไทยไม่รู้ว่าบ้านเราจะมีแบบนี้หรือเปล่านะฮะ ถ้ามีก็ก็ถ้ามีก็ถ้าเป็นผู้เล่น วี ไอ พี นะก็สามารถอยู่ตรงไหนก็ได้ map ไหนก็ได้ก็สามารถ craft ของ craft ของได้เลยนะฮะไม่ต้อง warp มาเมืองเนี้ยนะครับถ้าใคร หรือว่าถ้าถ้าสำหรับคนไม่มีเนี่ยก็ต้อง warp มาเมืองนี้เพื่อที่จะมา craft ของนะฮะก็ต้องมา craft ไอ้ตรงเนี้ยจะเป็นเครื่องมืออย่างเงี้ย นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตา craft ให้นะฮะ นะฮะก็ถ้าใครไม่เป็นผู้เล่น วี ไอ พี เนี่ยถ้ากด ไอ้ปุ่ม craft เนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีเห็นไหม ไม่มีเห็นไหม ต้องวิ่งไปหาเครื่องนะครับผมก็สำหรับถ้าผู้เล่น วี ไอ พี เนี่ยมันจะมีปุ่ม craft ตรงนี้ขึ้นมานะฮะ เนี่ยงงไหม ถ้างงก็ถาม งงก็เม้นมาถามใต้คลิปอีกทีนะครับผม นะฮะ น่าจะมีคนงงแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดวกวนแล้ว นะพยายามที่จะไม่ให้พูดวนนะเนี่ย นะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็เรื่องคราฟของนะครับ ผมก็ ตอบเท่าที่เท่าที่ผมรู้แล้วกันนะครับ เท่าที่ผมทราบนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น ลืมบอกไปว่าตรงเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้จะเป็นพวก ไอที่ผลิตที่เราสามารถต้องเราต้องไปสั่งวัตถุดิบนะครับ เพราะว่าบางทีเราวัตถุดิบบางอย่างเนี่ยมันหามันหาเองหรือว่ามันย่อยเองไม่ได้ นะครับ ต้องไปสั่ง เอ็น พี ซี พวกนี้สั่งทำนะครับ มันก็จะทำเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ สั่งทิ้งไว้เลยนะ แนะนำว่าสั่งทิ้งไว้เลย แล้วก็ไปทำ quest อย่างอื่นเลย ฆ่าเวลานะครับ เพราะว่ารอเนี่ยนานเป็นชั่วโมงแน่นอนนะฮะ ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะมันจะขึ้นเมนูไอ้หน้า interface มันจะขึ้นแจ้งเตือนให้เราเองนะครับ ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปกลัวลืมนะฮะ อย่างส่วนของการ craft การผลิตของอะไรพวกเนี้ย ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูไปดูไปดู เอ็น พี ซี ตัวที่ผม craft ไว้ดีกว่านะฮะ ลองไปดูนะฮะว่าว่ามันจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะงงกันเนาะก็ไปไปให้เห็นภาพเลยดีกว่า อ่าอันนี้อันนี้เป็น เอ็น พี ซี ของที่เราจะสั่งวัตถุดิบการคาบเกาะเบานะฮะ นะฮะก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ก็เนี่ย Item Production นะครับ ก็เป็นผลิตไอเทมนั่นเองนะครับเนี่ยฮะอันนี้ผมสั่งผลิตไอไอเนี่ยเขียวๆนี่ไว้ นะครับ เนี่ยฮะมันก็จะมีเลเวลเหมือนกันนะ มี rank ด้วยนะครับผมก็ต้องคอยสั่งเยอะๆนะฮะ สั่งเยอะๆพอพอ rank up มันก็จะปลดล็อกไอเนี่ยพวกเนี้ยใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะสามารถ craft ได้นะครับ ก็จะได้ทีละสิบชิ้นนะครับ ก็ ช่องหนึ่งก็มีเสียตังค์ด้วยนะฮะช่องละช่องละสองร้อยออสนะครับ เล็กๆน้อยๆเองนะครับเนี่ยช่องหนึ่งก็สองร้อย สองร้อย สองร้อยนะครับ แต่ก็ต้องใช้ใช้ อะไรปลดล็อกด้วยนะครับปลดปลดล็อกก็ช่องพวกเนี้ยน่าจะใช้หินเนี่ยแหละนะฮะ เมื่อเรา craft เสร็จเราก็ได้เนี่ยก็จะบอกว่า production อี เอ็กซ์ พี นะครับก็ชิ้นนี้ชิ้นหนึ่ง craft เสร็จแล้วได้ได้ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่ต่อต่อครั้งนะครับ อันนี้สองชั่วโมงนะฮะสองชั่วโมงหมดเลยนะครับ ต่อการผลิตชิ้นหนึ่งนะฮะชิ้นละสองชั่วโมง นะครับเดี๋ยว refresh ไปสักชิ้นหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะ มันก็จะจับเวลาละสองชั่วโมงนะครับ ไอหินพวกนี้อ๋อไอหินไอหินก้อนนี้คือหินที่ อ่า ไม่ต้องสำหรับคนที่ขี้เกียจรอนะครับ ก็กดปุ่มนี้นะฮะแล้วก็ใช้หิน ถ้าถ้ามีแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ มันก็จะ complete เลยทันทีนะครับ ไม่ต้องไปรอเวลาครบสองชั่วโมง นะฮะ นะฮะอันนี้คือวัตถุดิบที่เราไม่สามารถหาเองได้นะครับ หรือว่า ไม่สามารถย่อยเองได้นะครับผมแต่อันนี้พวกนี้น่าจะมีขายน่าจะมีขายในฝากร้านฝากขายนะฮะ ก็ก็ไปซื้อดูไปซื้อก็ได้นะครับผมก็น่าจะราคาน่าจะสูงน่าจะสูงนิดนึงนะครับ ก็ใครถ้ามีตังก็ไปซื้อก็ได้นะครับ นะฮะถ้าถ้าใจร้อนขี้เกียจรอก็นะครับ ไปซื้อเอานะ นะครับ ก็ อ้าวโอเค ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ผมในเรื่องของการการคราฟนะฮะการคราฟการสร้างของสร้างอาวุธนะครับผมนะฮะ ก็ มีสี่สายนะครับ ก็เกราะหนักเกราะเบาแล้วก็เสื้อเสื้อธรรมดาของพวกสายพีชสายวิสาทนะครับ แล้วก็สายทำยาทำกระเป๋า นะฮะมีทั้งหมดสี่สายนะครับ ก็ เลือกเอาให้ให้เลือกเอาที่ชอบนะครับ ผมชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นนะครับ ผมก็ ถ้าเลือกผิดก็สามารถสามารถเลือกใหม่ได้นะครับนะครับ ผมก็เลือกใหม่ได้ ถ้าเราไปเลือกทำยาแต่ว่าเอ้ยไม่เอาไม่อยากทำยาแล้ว อยากจะทำพวก เกราะเบานะครับ ก็ไปซื้อหนังสือ skill ที่ เอ็น พี ซี ที่ เอ็น พี ซี ที่ craft เกราะเบานะครับ มันก็จะมีหนังสือขายนะครับ ก็ประมาณ ห้าพัน มั้งนะครับ เป็นหนังสือเรียนนะฮะซื้อมาแล้วก็กดคลิกขวาก็สามารถเปลี่ยนสายได้เลยนะครับผมแต่ก็ แต่ก็มันจะ reset ทุกอย่างหมดเลยนะ มันจะไม่บันทึกของเก่าไว้เลย คือถ้าของเก่า อ่าเลเวล craft อยู่ที่เลเวลเลเวลสิบอย่างเงี้ย เราไปซื้อสายใหม่เรียนใหม่ปุ๊บทุกอย่างจะเริ่มที่ศูนย์ แล้วก็ ต้องนับหนึ่งใหม่หมดเลย นะครับ รีทุกอย่างใหม่หมดเลยนะฮะ ไอ้ที่สาย craft ก่อนหน้านี้ที่เลเวลสิบเนี่ยก็หายไปเลย ถึงแม้เราจะกลับมาเรียนใหม่ก็ต้องเริ่มจากศูนย์ใหม่เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ต้องคิดให้ดีนิดนึงนะฮะสำหรับใครที่จะทำสาย craft นะฮะเพราะว่า craft ทีหนึ่งเนี่ยมันต้องค่อนข้างใช้เวลานานมากนะครับ เรื่องของการ craft อาวุธ craft ของเนี่ยกว่าจะได้แต่ละชิ้นเนี่ยก็ปาเป็นชั่วโมงเลยนะฮะ ก็ต้องใช้ความอดทนอย่างสูงนะครับผม โอเคนะครับ ก็เรื่อง craft นะฮะก็ผมก็ตอบให้เท่าที่ผมทราบนะฮะก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างผิดพลาดหรือว่าไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรตรงไหนก็เม้นต์มาที่ใต้คลิปเลยนะ นะฮะก็เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับใต้คลิปหรือว่าทักมาในแฟนเพจก็ได้ นะครับ นะฮะก็ โอเคนะครับเรื่องครับของก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมอ่าใครยังไม่ได้กดไลค์แฟนเพจคาบาวนะฮะก็ก็ช่วยไปกดไลค์ด้วยนะครับ ปั่นให้ถึง หกหมื่น นะครับ จะได้ชุดแฟนซีถาวรมาใช้กันฟรีๆนะครับ แล้วก็เรื่องกิลนะครับ The Capital กิลผมเองนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้ามาได้นะฮะ ก็ลิงก์ ลิงก์กิลก็อยู่ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้าสนใจอยากจะร่วมกิลร่วม มาเป็นชาวแคปิตอลก็เข้ามาได้เลยนะครับ เชิญนะฮะรับรับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ คนแล้วมั้ง นะครับ ก็สนใจก็เข้ามานะฮะมาคุยกันนะมาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กด อะไรกดกดไว้เถอะนะครับ ก็ อ่า นี่ครับทำแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ช่วงธรรมะต่อไปนะครับ เรื่องของการคราฟไอเทมนะครับ ก็ได้ตอบไปอย่างคร่าวๆนะครับ แต่ว่าไม่ละเอียดมากนักนะฮะอาจจะพูดเร็วไปหรือว่าพูดไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ก็เรื่องคราฟผมไม่ค่อยชำนาญจริงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะฮะผมจะมาตอบเรื่องอะไรนะครับ ก็อยากให้ผมอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า จุ๊บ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 